ที่เขื่อนศรีนครินทร์ เห็นว่าขี่มอเตอร์ไซค์หลบ ทำไงไม่ให้ช้างข้าม ก็เอาหมวกเกี่ยวมันไว้ก็น่ารักดี เก็บเสื้อ ก็มันก็หรือเราต้องหารถแล้วจาก4ถึง24ใช่ไหมมาตรการ3ระยะเราเนาะ แต่การนับไม่ให้เกิดนะแต่อย่างที่เคยบอกพวกเราวันเปิดศูนย์นะบอกว่ายังไงมันก็เรื่องคณะกรรมการ ศูนย์เราเนี่ยก็มีทุกหน่วยนะครับท่านนายอำเภอ ทุกอำเภอให้ช่วยกัน ไปตัดหญ้า เวรแทนที่เราไปย้ำเรื่องเวร นะ ถือว่าการเกิดอุบัติเหตุของเรา ก็ยังอยู่ ในตัวเลขที่
สถานที่เกิดเหตุก็คือ หมู่ 9 บ้านชายทุ่ง ตำบลบางกระเจ็ดรายที่ 3 นะครับ เกิดขึ้นเมื่อเวลา 9:36 น.ที่อำเภอไทรโยค เป็นอำเภอไทรโยค ขับรถเร็วเกินกำหนด อันนี้ชนต้นไม้นะครับ ไม่สวมหมวกนิรภัย ไม่มีคู่กรณี ก็คือจำนวนผู้เสียชีวิตจำนวนผู้บาดเจ็บที่แอดมิทที่เป็นเด็ก และเยาวชนอายุไม่เกิน
4ล้อเนาะ รถยนต์โดยสาร ก็4ล้อกัน
ต่างชาติอะค่ะชื่ออีมันนะคะอันเนี้ยตอนนี้เป็นเหลืองแล้ว ใช่ค่ะ
ซึ่งในส่วนของขั้นตอนการจ่ายนี้ก็ถ้าเอกสารครบถ้วนจะจ่ายภายใน 7 วัน
มูลฝีมือช่างนะคะที่อายุ 48 ปีนะคะอันนี้ที่เป็นเคสของอำเภอไทรโยคแล้ว refer มา
ก็อยากจะเรียนท่านประธานว่า ในเคสของเด็กเกี่ยวกับบิดามารดาแล้วก็ส่วนเมาและขับด้วยมีทั้งสองราย ครับ
เขาชอบมาขวางโดยที่รถไฟไม่ได้มา ก็ทำให้รถจะต้องเลี้ยวผ่านกันไป
มันต้อง สร้างจิตสำนึก ควบคู่กันไป ผมก็เลยมองว่ามันก็ต้องทำสังเกตว่าไป ญี่ปุ่นนะเขาก็เคารพกฎหมายนะเวียดนามเนี่ย ขึ้นรถสาธารณะเขาว่าเอ๊ะทำไมมันขับแค่นี้อ๋อ เขาถ้าเกิด เราจับได้หรือคนของคุณไปเกิดอุบัติเหตุคนที่ซื้อเหล้าร้านคุณเนี่ยไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ถ้าคุณจำหน่ายผิดกฎหมาย
ครับก็ ในนามของศูนย์ ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่เราได้เปิดศูนย์ไป ตั้งแต่วันที่ 11 นะครับในช่วงของ 7 วันสัญจรปลอดภัยนะครับ ก็ อุบัติเหตุที่เกิด ทั้งหมดนะครับ 66 ครั้งนะครับมีผู้บาดเจ็บ 69 คนนะครับผู้เสียชีวิตณวันนี้นะครับ 3 รายนะครับเป็นเพศชาย 1 เพศหญิง 2 นะครับ ก็มาตรการต่างๆที่เราได้เริ่มดำเนินการมานะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับทั้งมาตรการ ด้านของการบริหารจัดการนะครับมาตรการด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับมาตรการลด ความเสี่ยงนะครับ ด้านถนนและสภาพแวดล้อมนะครับ มาตรการลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะนะครับและมาตรการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุนะครับก็เข้มข้นนะครับบังคับใช้กฎหมาย อย่างจริงจังนะครับเจ้าที่ตำรวจเองก็มีการ เรียกตรวจนะครับแล้วก็ดำเนินคดีกับ10ข้อหาหลักนะครับ อย่างครบถ้วนนะครับ แล้วก็ทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับท่านปภ.จังหวัดรวมทั้งท่านนายอำเภอ และบุคลากรที่รับผิดชอบทุกหน่วยนะครับก็ทำงานกันเชิงรุกนะครับจน ตัวเลขสถิติต่างๆของเราถือว่ายังไม่เกินเป้านะครับที่ทาง หน่วยเหนือกำหนดไว้นะครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณไปทุกหน่วยนะครับที่ร่วมกันในการปฏิบัติหน้าที่จนถึงวันนี้ครับฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ มาตรการของรัฐที่ออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะเข้มข้นบังคับใช้หรือการรณรงค์สร้างจิตสำนึกต่างๆเนี่ยสุดท้ายอยู่ที่พี่น้องประชาชนนะครับต้องตระหนักถึงความปลอดภัยนะครับในการใช้รถใช้ถนนนะครับในการดูแลบุตรหลานของท่านนะครับในการ สัญจรบนท้องถนนในช่วงเทศกาลนะครับท่านก็ต้อง ยึดมั่น ในความปลอดภัยกฎความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับให้ท่านคำนึงตลอดเวลานะครับมาตรการต่างๆที่ทางรัฐออกนะครับก็อยากให้ พวกเราช่วยกันเคารพกฎเกณฑ์กติกานะครับเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะตัวของผู้ประสบอุบัติเหตุเองนะครับครอบครัวคนที่อยู่ข้างหลังอีกหลายคนที่เป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้น ต้องฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับต้องช่วยกันนะครับรณรงค์แล้วก็ สร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนให้เกิดขึ้นตลอดเวลาครับ